มาเบิ่งแม่แรกเป็นแม่ ดวงเดือน สูงเราอยู่ร้อยสามสิบห้า สามสิบหกปีแล้วพี่น้องแต่ว่าประกันไว้ร้อยสามสิบห้าลูกสาวเก้าเจริญ คลอดวันที่เก้ามีนา สองห้าหกห้า ตัวที่สองนี่เป็นควายแม่ม้าน พันล้าน จูเนียร์ ตัวนี้เป็น แม่พิมพ์ใจ แม่พิมพ์ใจนี่ความสูงเราอยู่ที่ร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบเจ็ดประกันไว้ร้อยสามสิบหกลำตัวยาว ลูกตัวที่สามในท้องนี่นะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ อากาศเย็นๆยามมื้อแลงสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ควายสายพัฒนา ชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้แบ่งปันให้พี่น้อง มีโคมหนึ่งกับอีกแม่ม้าน มาเบิ่งแม่แรกเป็นแม่ ดวงเดือน ดวงเดือนนี่เราเป็นควาย น้ำนุ่มหลาย เอิกบักเผาใหญ่ความสูงเราอยู่ร้อยสามสิบห้า สามสิบหกปีแล้วพี่น้องแต่ว่าประกันไว้ร้อยสามสิบห้า เป็นควายแม่ลูก ลูกสาวเก้าเจริญ ขี้ดื้อหลายครับ คลอดวันที่เก้ามีนา สองห้าหกห้า เป็นลูกเก้าเจริญ ได้ลูกสาว ใบหลอด เป็นกล้วยอ่างใหญ่ ตาแต้มแก้มจ้ำ เอิกบักเผาแข้งขาใหญ่ เราได้ลูกสองตัวแล้วตัวที่สามนี่เรียกพ่อพันธุ์ใส่เอา ราคาเปิดในพี่น้อง ไปเลี้ยงมื้อนี้กะ แสนสองหมื่นห้าพันบาท ลูกสาวเรา พอสามอ่อง เก้าเก้าเก้า สนใจกับโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สาม พ่อโยธิน ฟาร์มของเขาก็ตั้งอยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ลูกเราก็ได้สิบ สิบมื้อพอดีพี่น้อง สิบมื้อ สิบเอ็ดมื้อ สิบมื้อ ขี้ดื้อหลาย ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อโยธิน ราคาเปิดไว้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท สนใจก็โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สาม พ่อโยธิน ครับมาเบิ่งตัวที่สอง ตัวที่สองนี่เป็นควายแม่มาน ท้องเบิ้มพันล้าน จูเนียร์ ตัวนี้เป็น แม่พิมพ์ใจ แม่พิมพ์ใจนี่ความสูงเราอยู่ที่ร้อยสามสิบหก ร้อยสามสิบเจ็ด ประกันไว้ร้อยสามสิบหก เป็นควาย ยาวครับลำตัวยาว หางเป็นพั่วดีดี นมสีเต้า ท้องก็ ใกล้แล้วพี่น้อง นมไข่แล้ว ท้ายก็เริ่มสิลั่นแล้ว ควายลำตัวยาว ลูกตัวที่สามในท้องนี่นะ ควรดีพี่น้องควร เล่าแตกควรหาบเงินหาบทองมีเบิด ใบหูก็ออกฟ้อนล้ำอยู่ แข้งขาใหญ่ ลำตัวยาวตาแต้ม แก้มจ้ำ คอสามอ่อง ชัดเจนพี่น้องควายแม่นี่เอิกบักเผาบักใหญ่ แข้งขาใหญ่ โอ้โห เปิดแบ่งปันให้พี่น้อง อันนี้ใบเพิ่น เบิ่มพันล้านจูเนียร์ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้สิคลอดแล้วนี่ เปิดไว้แสนสามหมื่นห้าพัน เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องไปรุ่นเอาว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม พ่อโยธิน หูหลายพี่น้องนิ่งไว้ตัวนี้นิ่งขอสามอ่องเอิกบักเป้าบักไง ครับคัสันก็เอาไว้สำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ